สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องด่วนสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกก็พอ หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ขอให้ระมัดระวังตัวไว้บ้างนะ ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องด่วนสำคัญที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ 6 เหรียญ Emperor 3 ไม้เท้านะคะ 8 ดาบ Temperance Star 9 ไม้เท้า Ace of Cups นะคะ Moon แล้วก็ 7 ถ้วย มีไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบนะคะ Bird Sign ถือว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ เริ่มด้วยไพ่6เหรียญนะเป็นไพ่ของการให้นะคะ การช่วยเหลือนะหรือการได้รับความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่ดีมากๆนะเราอาจจะไปช่วยเหลือคนอื่น แบ่งปันสิ่งดีๆนะหรือส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นก็ได้นะคะเราไม่จำเป็นว่าจะต้องช่วยเหลือคนอื่นด้วยเงินเสมอไป อาจจะช่วยเหลือในเรื่องของการให้กำลังใจให้ความรู้หรือให้โอกาสก็ได้นะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณจะได้ สร้างทานบารมีนะสร้างสิ่งดีๆที่มันจะเป็นบุญกุศลให้กับตัวคุณด้วยนะผลของการให้นะผลของการที่เราช่วยเหลือคนอื่นนี่แหละที่จะยิ่งส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ขอเตือนนิดนึงนะคะว่าการจะช่วยเหลือใครก็ตาม ก็ต้อง ประมาณความสามารถของเราด้วยนะอย่าช่วยเหลือใครเกินตัว จนเราอาจจะเป็นคนเดือดร้อนซะเองก็ได้นะคะนะก็ประมาณนะกำลังความสามารถของเราด้วย หรือในทางกลับกันก็จะมีคนมาช่วยเหลือเราก็ได้นะคะ มีดวงเมตตามหานิยม ไปไหนมาไหนมีแต่คนรักคนเมตตา เวลาที่เราเดือดร้อนนะก็มักจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ อาจจะเป็น เพื่อนนะของเรามิตรสหายเพื่อนฝูงหรือผู้ใหญ่ผู้มีพระคุณทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวนะหรือคนในที่ทำงานก็ได้นะคะที่คอย ช่วยเหลือคุณ support คุณนะคุณจะไม่อยู่อย่างเดียวดายก็มักจะมีคนที่จะมาเอาใจใส่ดูแลนะมามอบสิ่งดีๆให้กับตัวเราด้วยหรืออาจจะมีสถานการณ์ที่คุณต้องเสียสละก็ได้นะคะเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์ที่มันดูเลวร้ายสถานการณ์ที่มัน ดูแย่ๆอยู่มันพลิกกลับมาดีขึ้นนะเหมือนคุณจะได้เป็นฮีโร่นะเพื่อไปกู้วิกฤตนะอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะแต่ก็นะดูด้วยอย่าทำอะไรที่มันเกินความสามารถเดี๋ยวตัวเราก็อาจจะเดือดร้อนซะเองก็ได้นะคะเป็นราศีนะที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคอยปกป้องคุ้มครองดูแลดีมากๆเนี่ยก็ด้วยอานิสงส์ผลบุญของคุณนั่นแหละนะคะความใจดีนะมีจิตใจที่โอบอ้อมอารีไม่คิดร้ายกับใครนี่แหละที่มันจะเป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่นะที่จะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะนะคอยอวยพรอวยชัยให้คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะหรือปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปกันคนไม่ดีออกไปจากชีวิตนะคะแต่ถ้าเราเผลอทำสิ่งที่มันไม่ดีนะเรื่องผิดศีลธรรมเรื่องผิดกฎหมายก็ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนที่จะอยากอยู่เคียงข้างกับเรานะดังนั้นก็ขอให้กระทำนะแต่ความดีไว้นะคะอย่างน้อยๆนะเกาะแห่งความดีที่มันเป็นเกาะบางๆเกาะเล็กๆนี่แหละนะคะที่จะคอย กันสิ่งชั่วร้ายนะไม่ให้มาทำอะไรเราได้นะคะแล้วก็เป็นดวงชะตาที่จะได้หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายนะคะแม้ว่าคุณอาจจะกำลังเผชิญกับปัญหาอุปสรรครอบด้านนะคะเนี่ยดังไพ่8ดาบนะดาบนี่ก็คืออุปสรรคที่มันอยู่รอบตัวคุณเลยแต่ถ้าคุณมีสตินะคะค่อยๆแก้ไขนะไปทีละเรื่องทีละเปาะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คลี่คลายในทางที่ดีขึ้นนะอย่าเครียดกับปัญหาพอเครียดพอกดดันมันก็ทำให้เราคิดหาทางแก้ไขไม่ได้มันก็จะจมปักอยู่กับปัญหาอย่างนั้นนะคะก็พยายาม มีสตินะคะสติมาปัญญาเกิดก็จะทำให้คุณสามารถแก้ไข ปัญหาอุปสรรคต่างๆให้ผ่านพ้นไปในทางที่ดีมากขึ้นนะคะเป็นดวงชะตาที่จะได้ ปรับเปลี่ยนหรือมีการพัฒนาได้ทำอะไรใหม่ๆที่มันดีเพิ่มมากขึ้นนะมีไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงด้วยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตที่ทำให้คุณต้องปรับตัวนะคะอาจจะเรื่องของการทำงานก็ได้นะได้ทำงานที่มันยากขึ้นเป็นงานที่ทำให้คุณต้อง พัฒนาตัวเองเป็นงานที่มันท้าทายความสามารถอาจจะต้องมีการฝึกฝนนะเพิ่ม ความรู้หรือต้องเพิ่มความพยายามให้มากขึ้นก็ได้ ที่จะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ อาจจะมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นทำให้คุณเหมือนมีแรงกระตุ้นหรือมีความอยากจะเอาชนะอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเรา ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะ ดีมากๆที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ มันจะบ่งบอกได้ว่าชีวิตของคุณมันกำลังเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของกิจการเองนะก็อาจจะมีความคิดมีการวางแผนที่จะขยับขยายกิจการให้ใหญ่โตมากขึ้นก็ได้ หรือมันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงสักอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้น ในกิจการของคุณที่มันจะทำให้มีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะมีการเพิ่มจำนวนพนักงาน ปรับเปลี่ยนร้านค้า ปรับเปลี่ยนบริษัทให้มันดูแบบทันสมัยให้ดูน่าสนใจมากขึ้นก็ได้ หรือไม่อาจจะใช้ สื่อออนไลน์นะในการทำธุรกิจให้เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะนะก็จะเป็นการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากขึ้น คุณจะมีชื่อเสียงนะในสายงานที่คุณทำมีคนรู้จักคุณมากขึ้นนะคะ ไปไหนมาไหนก็มีแต่คน นับหน้าถือตา หรือตัวเราจะได้รู้จักคนเก่งๆก็ได้นะได้ทำงานกับคนเก่ง คนที่มีความสามารถนะอยู่กับคนเก่งก็พอทำให้เราเก่งไปด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์นะมีสติปัญญาดี สมองโลดแล่นนะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว คุณมักจะมีไอเดียอะไรที่มันแปลกใหม่ที่มัน จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จก็ได้นะบางทีเรามีความคิดอะไรมันเกิดขึ้นในหัว อาจจะต้องจดเอาไว้บ้างนะคะกันลืมนะเพราะว่าเดี๋ยวพอผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราอาจจะลืมก็ได้ มันอาจจะเป็นหลักความคิดหรือเคล็ดลับอะไรสักอย่างที่มันจะสร้างแรงบันดาลใจอะไรให้กับคุณสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ที่มันจะผุดคิดขึ้นมานะทำให้เราเหมือนมี passion อะไรใหม่ๆในการทำงานในการใช้ชีวิตที่ดีเพิ่มมากขึ้นด้วย เป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรอาจจะต้องทำ อะไรหลายอย่างนะคะ ช่วงนี้นะงานก็ต้องทำไหนจะมีภาระหน้าที่ ในบทบาทใหม่ๆบางคนอาจจะเป็น คุณพ่อก็ได้นะคะ บทบาทในการแบบในครอบครัวของคุณนะนอกจากจะมีบทบาทที่โดดเด่นในที่ทำงานแล้ว คุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะที่ต้องดูแล คนในครอบครัวให้มีความสุขก็ได้ ก็จะมีบทบาทใหม่ๆที่จะทำให้คุณต้องแสดงภาวะความเป็นผู้นำให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น อาจจะด้วยอะไรที่มันเป็นปัญหาคุณสามารถเคลียร์จบได้ มันก็ถึงเวลาที่คุณจะได้พักผ่อนนะไปทำตามความฝัน ไปทำตามสิ่งที่คุณตั้งใจให้ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ บางคนอาจจะได้ค้นพบพรสวรรค์ใหม่ๆนะในตัวเองในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะหรืออะไรที่คุณรู้สึกกังวลหนักใจ มันก็จะรู้สึกเบาใจลง อาจจะด้วยเราปล่อยวางกับบางเรื่องราวบางปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ มันจะมีเหมือนเป็นบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกปล่อยวางได้ ไม่เครียด ไม่คิดถึงเรื่องนั้นนะคะ อาจจะได้ข้อคิดดีๆ หรือเราอาจจะมีสติมากขึ้นกับการใช้ชีวิตนะคะ ก็อยากจะให้ ชาวราศีมังกร สวดมนต์นั่งสมาธินะเป็นการได้ฝึกจิตนะคะ พอจิตเรามีสมาธิก็จะทำให้มีสตินะในการคิดในการทำสิ่งต่างๆ เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามนะคุณก็สามารถเอาตัวรอดได้นะคะ หรือไม่ก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสที่ดีให้กับตัวคุณอยู่เสมอด้วย แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของความรักนะคะสำหรับ คนโสดนะถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ หรือคนที่เราแอบชอบนะเขาเริ่มที่จะเปิดใจรับเราเข้าไปอยู่ในหัวใจทีละเล็กทีละน้อยก็ได้นะคะ แต่มันก็เหมือนเป็นช่วงของการเริ่มต้นกับการสร้างความสัมพันธ์ เราก็อย่าไปเร่งรัดจนมากเกินไป หรือจดจ่อกับความรักจนแบบว่าไม่เป็นอันทำงานนะมันอาจจะทำให้เสียสุขภาพจิตได้นะคะนะเราก็ต้องดีทั้งเรื่องความรักแล้วก็เรื่องการงาน ยิ่งถ้าใครอยู่ในวัยเรียนนะก็อยากจะให้มุ่งมั่นในเรื่องของการเรียนก่อนนะคะ ความรักนะไว้ทีหลังก็ได้นะเรามันยังมีเวลาอีกเยอะนะคะเนี่ยตอนนี้เราควรจะมุ่งมั่นกับเรื่องของการเรียนนะให้สำเร็จก่อนเรียนจบทำงาน มีความก้าวหน้าในชีวิตนะเดี๋ยวความรักที่ดี ความรักที่มั่นคง มันก็จะวิ่งเข้ามาหาเราเอง โดยที่เราไม่ต้องไปแสวงหาไปไขว่คว้านะให้เสียเวลาเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีความรักดีๆนะมีคนดีๆเข้ามาหาเราด้วยนั่นเอง แล้วก็ปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับ พวก กระดูกนะคะนะพวกกระดูกหรือปวดตามข้อต่างๆนะยิ่งถ้าใครเริ่มที่จะมีอายุเยอะขึ้นนะคะอาการปวดเมื่อยนะตามเนื้อตามตัวมันก็มักจะเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆก็อาจจะต้องหาเวลาไปยืดเส้นยืดสายไปออกกำลังกายบ้างนะเพื่อที่จะทำให้ร่างกายมันดูกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวาแล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นการได้สร้างภูมิคุ้มกันนะให้กับร่างกายเพิ่มมากขึ้นนะทำให้ไม่เจ็บไม่ป่วยบ่อยแล้วก็ระวังเกี่ยวกับปัญหาสายตาด้วยนะใครที่แบบว่าต้องใช้สายตาเยอะๆนะคะนะทำงานจ้องหน้าจอคอมนะหรือว่าจ้องมือถือทั้งวันเนี่ยก็อาจจะทำให้สายตาสั้นยาวเพิ่มมากขึ้นหรืออาจจะมีอาการกล้ามเนื้อตาอักเสบได้นะอวัยวะสายตาเนี่ยนะดวงตาของเราถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆนะเราก็ต้องใส่ใจนะดูแลดวงตาของเราให้ดีด้วยนะคะและนี่ก็คือ คำทำนายสำหรับชาวราศีมังกรก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจนะข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ